Nai phon ดูเลยสวัสดีครับระทึกอีกเครนถล่มพระรามสองเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างเข้าช่วยเหลือ แหมรถไฟที่โคราช ทางรถไฟความเร็วสูงที่โคราชถล่มไม่เท่าไหร่นะครับพระรามสอง ระทึกอีกนะครับเครนถล่มถนนพระรามสองเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างเข้าช่วยเหลือ เมื่อวันที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รายงานว่า เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีเกิดอุบัติเหตุเครนถล่มถนนพระรามสองขาออก หน้าโรงแรมปารีส เบื้องต้นผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีรถยนต์ถูกทับสองคัน ขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างทำการเข้าช่วยเหลือ แจ้งเตือนประชาชนที่จะใช้เส้นทางดังกล่าวโปรดหลีกเลี่ยงเนื่องจากการจราจรติดขัด ต่อมาเวลา เก้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีรายงานข่าวระบุว่า รับแจ้งมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย